กระผมพันตำรวจเอกมานพ พุชง ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรปากช่อง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมาครับ สถานีตำรวจภูธรปากช่อง รับผิดชอบโครงการชุมชนเทศบาลเมืองปากช่อง Smartsafetyzone 4.0 มีพื้นที่ครอบคลุม 3.9 ตารางกิโลเมตร บนถนนมิตรภาพสายเก่า เริ่มตั้งแต่แยกไฟแดงเขาใหญ่ จนถึงแยกไฟแดงลำสมพุงครับ ผมเชื่อว่าหลายท่านคงมีโอกาสเดินทางมายังภาคอีสาน หากท่านเดินทางมาถึงสะพานต่างระดับเขาใหญ่ ก่อนที่ท่านจะวนรถขึ้นสะพานเพื่อมุ่งหน้าไปยังเขาใหญ่ หากท่านเบี่ยงซ้ายเล็กน้อยนะครับ ท่านจะเข้าสู่ถนนมิตรภาพสายเก่า ซึ่งเป็นถนน Smartsafetyzone 4.0 ทันทีครับ ปากช่องนับได้ว่าเป็นประตูสู่อีสานครับ ด้วยการที่เป็นอำเภอแรกสุดของการเดินทางจากถนนมิตรภาพ เข้าสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เมืองปากช่องมีเขาใหญ่ที่ถูกขึ้นเป็นมรดกโลก และเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเป็นจำนวนมาก ดังนั้นแล้วความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนจึงเป็นภารกิจที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งครับ และเพื่อให้เป็นการสอดคล้องกับแนวคิดของท่านพลตำรวจเอกสุวัฒน์ แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ที่ท่านต้องการยกระดับคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนในด้านความปลอดภัย สถานีตำรวจภูธรปากช่องของเรา จึงได้นำเทคโนโลยีและนวัตกรรมเข้ามาประยุกต์ใช้ในการทำงาน เพื่อให้สอดคล้องกับยุคดิจิตอล 4.0 ดังนี้ครับ การดำเนินการติดตั้งกล้องวงจรปิด CCTV ที่มีมากถึง 256 ตัว ในพื้นที่ Smart Safety Zone 4.0 ครับ นอกจากนั้นเรายังมีศูนย์ปฏิบัติการ CCOC ซึ่งเป็นห้องตรวจสอบและควบคุมการทำงานของกล้องวงจรปิด ในกรณีที่มีเหตุอาชญากรรมเกิดขึ้นในพื้นที่ อีกทั้งยังสามารถช่วยตรวจสอบการจราจรในพื้นที่ได้อีกด้วยครับ นอกจากนี้นะฮะเรายังให้สายตรวจนะครับใช้แอปพลิเคชันสายตรวจ 4.0 หรือแอปพลิเคชัน Police 4.0 นะครับในการออกตรวจพื้นที่และการตรวจธนาคารร้านทองหรือจุดเสี่ยงจุดล่อแหลมต่างๆนะครับ นอกจากนี้เรายังมีการประยุกต์ใช้อากาศยานไร้คนขับหรือโดรนครับใช้ในการตรวจพื้นที่ตรวจสภาพการจราจร เพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจของเรานะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับสถานีตำรวจภูธรปากช่องของเรายังได้มีการสร้างแนวร่วมประชาชนและภาคีเครือข่ายผ่าน LINE Official เพื่อเป็นการร่วมกันป้องกันอาชญากรรมในพื้นที่นะครับเป็นการแจ้งเบาะแส และเป็นการส่งข้อมูลให้แก่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้อย่างรวดเร็ว และครอบคลุมทั้งพื้นที่ครับ โครงการ Smart Safety Zone 4.0 ของสถานีตำรวจภูธรปากช่องได้ดำเนินโครงการมาอย่างต่อเนื่องครับ และยังมีแผนพัฒนาเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่องอีกเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นการที่จะติดตั้งเครื่อง SOS หรือเครื่องขอความช่วยเหลืออัตโนมัตินะครับ แล้วก็เรายังจะเพิ่มแสงสว่างในจุดเสี่ยง จุดล่อแหลมต่างๆ ด้วยนะครับ กระผมและเจ้าหน้าที่ของสถานีตำรวจภูธรปากช่องได้ทำการลงพื้นที่ประสานงาน ประชาสัมพันธ์ และทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนด้วยตัวเองครับ เพื่อเป็นการสร้างความภาคภูมิใจให้แก่ประชาชนในพื้นที่ ในฐานะที่เราเป็นเจ้าบ้านที่ดี ที่จะได้ต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยวยังเมืองปากช่อง ผมอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ มาท่องเที่ยวยังเมืองปากช่อง ท่านสามารถมาเที่ยวยังเมืองปากช่องด้วยความเชื่อมั่น อุ่นใจ และปลอดภัยในชุมชนแน่นอนครับ สถานีตำรวจภูธรปากช่อง พร้อมที่จะดูแลชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน อย่างเต็มกำลังและสุดความสามารถครับ